สิงคโปร์ ไม่ได้ให้ต่างชาติไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ แบบโง่ๆ เช่นที่ผู้บริหาร ประเทศสารขันกำลังพยายามจะทำอยู่นะครับ นี่คือกรณีศึกษาสำคัญ ที่ชี้ให้เห็นว่า ข้าราชการของประเทศสารขัน ไม่ได้ศึกษาให้รู้จริงก่อนที่คิดจะขายชาติขายแผ่นดินครับ กล่าวคือ ในประเทศสิงคโปร์นั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราจะซื้อคอนโดซื้อที่ซื้อบ้านได้ทุกที่นะครับ ท่านทราบไหมครับเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคอนโด ก็คือแฟลตของการเคหะแห่งชาติสิงคโปร์ครับ การเคหะแห่งชาติสิงคโปร์หรือ Housing Development Board สร้างที่อยู่อาศัยถึงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับ ที่อยู่อาศัยเหล่านี้ต่างชาติไม่มีสิทธิ์ไปซื้อนะครับ มีเพียงแค่ประมาณ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างโดยภาคเอกชนที่ต่างชาติสามารถไปซื้อได้นะครับ และอีกประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นที่อยู่อาศัยแนวราบ แต่ว่าใครจะไปซื้อที่อยู่อาศัยแนวราบนั้น รัฐบาลสิงคโปร์ จารณัยพิจารณาแล้วพิจารณาอีกนะครับไม่ใช่ว่าจะซื้อกันได้ง่ายๆว่ากันเป็นรายๆครับ ดังนั้นมีเพียงที่อยู่อาศัยเพียงแค่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ต่างชาติจะสามารถที่จะซื้อได้เท่านั้นเองครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับใครจะไปซื้อ บ้านในสิงคโปร์นั้น จะต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ทุกปี จำนวนมหาศาลยิ่งถ้าไม่ไปอยู่นะครับ ยิ่งเสียหนักครับ ภาษีกำไรจากการขายต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับตามราคาตลาดเลยนะครับ ภาษีมรดกอีกมหาศาล ที่หนักกว่านั้นคือตอนแรกที่ซื้อนั่นแหละครับ จะต้องเสียภาษีซื้อซึ่งประเทศสารขัน ไม่ได้เก็บเลยครับเช่นคอนโดในสิงคโปร์ราคาประมาณสี่สิบล้านนะครับ จะต้องเสีย ภาษีเข้าหลวงประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นสี่สิบล้านจะต้องเสียภาษีประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ล้านนะครับให้รัฐบาลเอาไป กระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองครับของเราไม่ได้เก็บแล้วจะเอาอะไรมากระตุ้นเศรษฐกิจครับ ภาษี จากการขายผู้ขายเป็นคนออกไม่ใช่ผู้ซื้อออกครับดังนั้นไม่รู้จะเอาเงินจากไหนไปกระตุ้นเศรษฐกิจเลยครับ เห็นไหมครับสิงคโปร์เขาฉลาดเฉลียวมากครับไม่ได้ขายชาติแบบโง่ๆเลยครับ และที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่สิงคโปร์นั้น เราซื้อคอนโดแต่อยู่ได้แค่เก้าสิบเก้าปีนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ได้ชั่วกาลปาวสานเหมือนกับการซื้อห้องชุดหรือที่ดินในประเทศสารขันที่ผู้นำประเทศพยายามที่จะขาย ที่ดินขายชาตินะครับ เขาให้ สามารถอยู่ได้แค่เก้าสิบเก้าปี ดังนั้นไม่ต้องเสียเงินไปเวนคืนจากต่างชาติครับหมดเวลาก็จบ เห็นไหมครับสิงคโปร์เขาศึกษาและทำอย่างดีในขณะที่ประเทศสารขันพยายามที่จะเลียนแบบอารยประเทศ ให้สามารถที่จะซื้อ อสังหาริมทรัพย์ได้โดยชาวต่างชาติ แต่ไม่ศึกษาให้ละเอียด ไม่ศึกษาให้รู้เรื่อง แล้วจะออกประกาศขายชาติกันท่าเดียว เราต้องต่อสู้ อย่าให้เกิดขึ้นนะครับ ต้องให้รัฐบาล ออกพระราชบัญญัติล้างพระราชบัญญัติของนายชวนหลีกภัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่แก้ประมวลกฎหมายที่ดินให้ต่างชาตินำเงินเข้ามาแค่ สี่สิบ ล้าน สามารถซื้อที่ได้หนึ่งไร่ และประกาศของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ซึ่งเพิ่งประกาศเมื่อสิงหาคมนี้เนี่ยครับบอกใครมาลงทุนสามารถซื้อที่ได้ห้าไร่ประกอบกิจการ ซื้อที่อีกสิบไร่สำหรับผู้บริหารอยู่เลขยี่สิบไร่ให้คนงานอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลสิ้นดีอย่างนี้ขายชาติแน่นอนครับ